ผมนั่งอยู่หน้ากระเช้าดอกไม้ที่มีพี่สาวผม ส่งมา อวยพรให้ผมหายเร็วๆจากการ บาดเจ็บการผ่าตัด เอาถุงน้ำดีออกจากร่างกายในครั้ง สวัสดีครับทนายอดุลทินพงศ์ครับ ผมนั่งอยู่หน้ากระเช้าดอกไม้ที่มีพี่สาวผม ส่งมา อวยพรให้ผมหายเร็วๆจากการ บาดเจ็บการผ่าตัด เอาถุงน้ำดีออกจากร่างกายในครั้ง ขอบคุณครับขอบคุณพี่สาวแสนดีของผมขอบคุณทุกๆคนที่ ห่วงใย ครับ คราวนี้ผม เป็นหลายเรื่องเป็นกรดไหลย้อนว่าจากการส่องกล้องเนี่ย กระเพาะผมเนี่ย เห็นขีดแดงๆไหมฮะ เนี่ยเส้นนี้ฮะ ถูกไอ้เจ้าน้ำย่อยในกระเพาะเนี่ยมันทะเลอะทะล่าขึ้นมาถึงนี่ฮะ มาย่อยหลอดลมหลอดอาหารผมเนี่ยเป็นแผลยาว ก็เกิดกรดไหลย้อนทำให้เจ็บบริเวณลิ้นปี่ นะครับแล้วก็ อาหารที่ผมทานไป24 ชั่วโมงก่อนนั้นคือไส้กรอกก็ไม่มีการย่อย นะ นี่คือกล้องที่ส่องเข้าไปในกระเพาะอาหารผมนะ คือทำให้ผม หลับไปก่อนแล้วก็ส่อง เสร็จแล้ว ฉีดยาแก้ปวด หลายครั้งแต่ก็ไม่หาย3 ครั้ง 3 ชั่วโมงครั้งหนึ่งจนกระทั่งไปทำอัลตราซาวด์ถึงได้รู้ว่า ถุงน้ำดีผมเนี่ยมันมี นิ่วอยู่ในนั้น ซึ่ง หมอบอกไม่มีทางอื่นในโลกนี้การมีนิ่วในถุงน้ำดีไม่มีทางใช้เลเซอร์สลายมันได้ นอกจากเป็นนิ่วในไตสลายได้ เป็นนิ่วในตับเกิดขึ้นได้เฉพาะ 1,000 คนไข้จะเป็น1ราย ก็ใช้เลเซอร์สลายไม่ได้ ส่วนนิ่วในถุงน้ำดีเมื่อเกิดขึ้นแล้วมีทางเดียวคือ ผ่าเอาถุงน้ำดีออกทั้งถุง ครับถุงน้ำดีเป็นอวัยวะ ของร่างกายมนุษย์ที่ ไม่มีก็ได้รองลงมาจากไส้ติ่งไส้ติ่งนี่มีก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรแต่นี่มันโทษ แต่ถุงน้ำดียังพอใช้เป็นที่เก็บกัก ตัวน้ำดีที่จะถูกส่งมาจากตับได้นะครับ มันมีภาพวาดประมาณว่า อย่างเงี้ยถ้าตรงนี้เป็นกระเพาะนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นตับ ตรงนี้จะเป็นถุงน้ำดีซึ่งตับมันจะส่งน้ำดีผ่านท่อเนี่ยมาที่ลำไส้เล็ก และไอการเอาอัลตราซาวด์ผมไปเจอพวกนิ่วมันไป อุดอยู่ตรงท่อถุงน้ำดีที่จะเดินทางไปที่ลำไส้เล็ก พอหมอเห็นอย่างเงี้ย บอกถ้ามันเคลื่อนไปตรงนี้เมื่อไหร่คุณก็เจ็บแต่ถ้ามันย้ายไปตรงอื่นคุณก็หายเจ็บนะครับในปี 2538 ผมเป็นอย่างนี้ทีหนึ่งที่ฮ่องกง พยาบาลมาฉีดยากับหมอพร้อมวันที่โรงแรมผมก็หายปี 2557 ผมเป็นอีกทีหนึ่งที่ป่าตอง ผมขับรถไปเองแล้วก็ หมอฉีดยาให้ดูอาการครึ่งชั่วโมงก็หาย พอมาปีนี้ 2562 ผมเป็นอีก แต่ไม่หายแล้วเพราะหมอบอกว่า ไอ้ที่คุณเจ็บตรงลิ้นปี่เพราะว่าคุณเนี่ยลำไส้คุณบาดอย่างเงี้ยบาดเจ็บมากคุณถึงเจ็บ แต่ส่วนที่คุณเจ็บเพราะไอ้เนี่ยไปขวางอยู่ คุณต้องรอมันออกไปจากจุดที่มันอุดตันท่อน้ำดีก่อนคุณถึงจะหาย ซึ่งถ้าคุณหายหมอไม่ได้เป็นผู้รักษาแต่นิ่วมันเป็นตัวเคลื่อนไปที่อื่นเองนะครับเพราะฉะนั้น มีทางเดียวเอาออกเขาก็เอาออกโดยการ ตอนที่เขาทำอัลตราซาวด์เนี่ยอันนี้ผมดมยาดมอีคุ้ม ดมไปปุ๊บเนี่ยผมหลับไม่รู้เรื่องเลยประมาณ40นาทีฮะก็กล้องส่องเข้าไปเนี่ย ถามว่าเจ็บไหมไม่รู้เรื่องอะแต่ถ้าเราไม่ได้หลับเจ็บตายแน่ แต่พอตอนผ่าเอาถุงน้ำดีเนี่ยเขาใช้ห้องผ่าตัดใหญ่เลยแล้วก็ดม ช่วงดมเนี่ยคุณ สูดเข้าไป1ปล่อย2สูดอีกทีคุณไม่รู้เรื่องแล้ว ชั่วโมงกว่าๆเนี่ย ผมหลับไปแล้วก็ฝันยังไม่ฝันเลย ออกลืมตาอีกทีมาอยู่ข้างนอกห้องผ่าตัดแล้วเพราะฉะนั้นคนที่กลัวการผ่าตัดบอกได้เลยว่าอย่ากลัวเพราะคุณไม่รู้เรื่องอะไรเลย นะครับคราวนี้ไม่ได้บล็อกสันหลังการผ่าคือว่า เอากล้องเข้าไป3จุด ในร่างกายผมเสร็จแล้วเอาแก๊สปั๊มเข้าไปให้ท้องมันใหญ่ แบบคนท้องเลยเพื่อให้อวัยวะในร่างกายเนี่ยมันชัดเจนขึ้นมีที่มีอะไรแล้วค่อยดึงถุงน้ำดีออกมานะครับจุดที่เขาผ่า นะครับ ไอ้ที่บวมๆเนี่ยแก๊สยังอยู่นะ ผ่าตั้งแต่วันอาทิตย์ อันนี้เป็นวันพฤหัสละ นะแล้วสิ่งที่ออกมาก็คือนี่ฮะ ว้าว นะครับ คุณเห็นก้อนใหญ่ๆไหมอันนั้น7 มิลลิเมตรฮะ พี่ใหญ่สุดของมันไอ้น้องเล็ก13อีก12อันเนี่ยทั้งหมด13ก้อนนะฮะใครอย่าไปซื้อหวยนะ เนี่ยฮะ อยู่ในร่างกายผม มันอาจจะมีอยู่ในร่างกายคุณก็ได้นะถ้าคุณอายุเหมือนผมเพราะฉะนั้นก็ดูแลสุขภาพคนไม่มีถุงน้ำดีหลังจากนี้ก็คือ ผมกินของมันไม่ได้กินของทอดไม่ได้ แล้วค่าที่ไม่มีถุงน้ำดีเนี่ย เมื่อตับจะส่งน้ำดีจากท่อจากตับเนี่ยมาที่ลำไส้เล็กเนี่ย มันก็ไม่มีตะถุงน้ำดีอยู่ นะฮะมันก็จะมาทันทีตรงเลยโดยตรงมาที่ลำไส้เล็ก นะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อผมทานอะไรไปครึ่งชั่วโมงเนี่ย ไขมันที่ถ้าเราทานมันเกินไป น้ำดีก็จะลงมาแล้วก็ขับมันออกจากร่างกายเลยเราจึงจำเป็นจะต้อง เข้าห้องน้ำหลังจากทานอาหารแล้วเนี่ย ครึ่งชั่วโมงนั่นคืออันแรกคือไม่ควรทานของมันไม่ควรทานของทอดอันที่สองคือ ผมไม่ควรทานอะไรก่อนนอน ถ้าจะทานอะไรทานแล้วอีก 3-4 ชั่วโมงค่อยนอน แต่ถ้าก่อนนอน อยากทานหรือหิวให้ทานของอ่อนเช่นทานนมทานอะไรเพราะฉะนั้น ชีวิตหลังจากนี้เปลี่ยนไปเยอะครับหลังจากการผ่าถุงน้ำดีออก ก็เลยต้องบันทึกเอาไว้เพื่ออาจจะเป็นประโยชน์เป็นความรู้กับคนที่อาจจะต้องมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับ ผมมีเกร็ดเล็กน้อยเกี่ยวกับการผ่าตัดก่อนผ่าตัดและหลังผ่าตัดก็คือว่า ก่อนผ่าตัดเนี่ยหมอได้ทำการตรวจผมทุกอย่างนะผมมีหมออยู่3ท่านที่เข้ามาก็คือคุณหมอนิวันซึ่งท่านเป็นหมอที่เชี่ยวชาญเกี่ยวเรื่องปอดหัวใจ ระบบเลือด ท่านจะเข้ามาดูว่าผมเนี่ยก่อนผ่าเนี่ยหัวใจผมพร้อมไหมปอดพร้อมไหมนะครับอวัยวะอื่นพร้อมหรือเปล่าคุณหมอท่านที่สองคือท่านชื่อคุณหมอลัคนาซึ่งท่านเป็นหมอเชี่ยวชาญด้าน กระเพาะอาหารท่านเป็นหมอเจ้าของไข้ผม คุณหมอท่านที่สามคือคุณหมอยงสันซึ่งท่านเป็นผู้ผ่าผมเนี่ย ปรากฏว่าคุณหมอนิวันบอกว่า ปอดผมเนี่ยมันมีออกซิเจนเข้าไปข้างบนแต่ข้างล่างไม่ค่อยมี เหตุนี้เป็นเพราะว่าผมเนี่ยมันปวดตรงลิ้นปี่แล้วมันร้าวจนปวดไปหมด ทำให้ผมหายใจไม่เต็มช่องท้องเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วถ้าในระหว่างผ่าตัด ผมอาจจะเกิดภาวะ ปอดบวมหรืออะไรขึ้นมาได้เขาก็เลยต้องมีเครื่องมาเทรนให้ผมเนี่ยบริหารปอดให้หายใจให้ครบ นะไอ้เครื่องนี้เป็นลูกบอล3ลูกคือผมจะต้องดูดลูกบอลเนี่ยให้ลอยขึ้นมาถึงตรงนี้นะฮะทั้ง3ลูกแล้วให้มันนิ่งอยู่ อย่างเงี้ยจะทำให้ออกซิเจนเข้าไปอยู่ในปอดผม ก่อนผ่าตัดครึ่งชั่วโมงผมก็เลยต้อง ทำอย่างนี้แล้วก็หลังผ่าตัดจนถึงวันนี้คุณหมอก็บอกให้ผมทำ ชั่วโมงละอย่างน้อยต้องขึ้นมา3ลูก10ครั้งหรือถ้าไม่ได้ขึ้นมาได้แค่ไหนให้มันอยู่ได้นานที่สุดเท่าที่ลมหายใจจะไปได้นะครับ โดยวิธีการอย่างนี้ครับ นี่3ครั้งฮะ10ครั้งก็เหนื่อยพอสมควรนะครับนี่คืออันแรก เกิดความรู้เกี่ยวกับการผ่าตัดที่คุณหมอให้ความรู้ผมอันที่2คือหลังผ่าแล้วเนี่ย คุณหมอยงสันจะให้ผมยืนเลย นะครับพอผมยืนแล้วเนี่ย แรกๆเราจะทำตัวงออย่างเงี้ยเพราะมันเจ็บ แต่พอเรายืนนะคุณหมอบอกว่าให้ผมยืนตรงเลย เพื่ออะไรฮะเพื่อไม่ให้ ถ้าเรางอเนี่ย มันจะเกิดพังผืดแล้วมันจะหายช้าแต่ถ้ายืนตรงเนี้ย มันก็จะกลับไปสภาพเดิมแต่ว่าแผลจะตึงจะเจ็บมากในวันแรกที่ผ่าตัด แต่หลังจากนั้น ผมต้องเดินให้ได้วันละ 10-15 นาทีนะครับ ฟื้นตัวจะเร็วขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการเดินก็จะ พอได้อยู่ นะครับอย่างเงี้ยฮะก็เดินไปเดินมา สำหรับ คนที่เคยเชื่อว่าหลังผ่าตัดต้องนอนนิ่งๆอะไร มันเป็นความรู้ใหม่ทั้งหมดนะครับนี่คือเกร็ด จากการผ่าตัดที่ผมได้ครับ ขอให้ ทุกท่านที่มีการผ่าตัดได้ดูอันนี้แล้วลองฉุกคิดดูหรือถามคุณหมอประจำตัวของคุณนะครับว่าควรจะทำแบบที่คุณหมอของผมแนะนำหรือเปล่าขอบคุณและสวัสดีครับ